อยากมีชีวิตใหม่แบบไม่ต้องตายต้องทำอย่างไรก่อนง่ายมากค่ะ อันดับแรกเลยนะคะครูบอกบ่อยมากค่ะ ว่าวันนี้ต่อให้เราขยันแทบตาย แต่ความคิดเรายังไม่เปลี่ยนชีวิตก็ไม่เปลี่ยนค่ะ ดังนั้นเทคนิคนะคะที่เราเกิดใหม่แบบไม่ต้องตาย คือการที่เราต้องอนุญาตตัวเองเปลี่ยนความคิดค่ะ แค่ความคิดอย่างเดียวไม่พอนะคะ ความคิดนั้นต้องเป็นความคิดนะคะ ของคนประสบความสำเร็จด้วยที่สำคัญค่ะ คือเปลี่ยนสันดานค่ะ สันดานไม่ดีเลิกให้หมดค่ะ สันดานดีๆ สร้างเลยค่ะ คิดดีคิดบวกด้วยระหว่างทางนะคะ เพราะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตแบบไม่ต้องตายแล้วคุณคิดลบค่ะ เพราะยิ่งคิดลบมากเท่าไหร่ มันยิ่งท้อถอยและพ่ายแพ้มากเท่านั้น ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามและเราคิดบวก อารมณ์บวกด้วยนะ มันจะทำให้เรามีพลังและไปต่อได้ค่ะ เส้นชัยมีไว้นะคะ ยังไงก็ถึง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถึงแน่ๆ มันก็ไม่มีวันถึงจริง ๆ ดังนั้น เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าครูสิตาจากคนติดลบ 10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาท เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทุกคนทำได้ค่ะ 3 เดือนปลดหนี้ 10 ล้าน 5 เดือนซื้อบ้านเงินสด 7 เดือนนำพาธุรกิจ